พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 1 สุขศึกษาและพลศึกษา
การดูแลรักษาอวัยวะในช่องปาก อวัยวะในช่องปาก ได้แก่ ลิ้น ฟัน และเหงือก เป็นอวัยวะที่สำคัญ จึงควรดูแลรักษาอย่างถูกวิธี เพื่อให้อวัยวะต่างๆทำงานเป็นปกติ ดังนี้ 1. แปรงฟันให้ถูกวิธี อย่างน้อยวันละ2 ครั้ง เวลาเช้าและก่อนเข้านอน หรือหลังรับประทานอาหารทุกมื้อ 2. ควรแปรงลิ้นให้สะอาด เพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย 3. ใช้นิ้วมือนวดเหงือกทุกครั้งหลังแปรงฟัน 4. ไม่ใช้ฟันกัดของแข็งหรือของที่มีความเหนียวมาก เพราะอาจทำให้ฟันหักหรือบิ่นได้ 5. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสหวานจัด เช่น ลูกอม อมยิ้ม และไม่ดื่มน้ำอัดลม เพราะจะทำให้ฟันผุ 6. ควรไปพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพปากและฟันเป็นประจำ การแปรงฟันอย่างถูกวิธี มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ 1. การแปรงฟันบน วางขนแปรงหงายขึ้นตรงบริเวณคอฟัน เอียงแปรงเล็กน้อย ถูไปมาแล้วปัดลงตามตัวฟัน ทำซ้ำอย่างนี้ 4-5 ครั้ง ให้ครบทุกซี่ ทั้งด้านนอกและด้านใน 2. การแปรงฟันล่าง วางขนแปรงคว่ำลงตรงบริเวณคอฟัน เอียงแปรงเล็กน้อย ถูไปมาแล้วปัดขึ้นตามตัวฟัน ทำอย่างนี้ 4-5 ครั้ง ให้ครบทุกซี่ทั้งด้านนอกและด้านใน 3. การแปรงฟันด้านบดเคี้ยว วางขนแปรงที่ด้านบนของฟัน ถูไปมา 4-5 ครั้ง แปรงจนครบด้านบดเคี้ยวทุกด้าน 4. การแปรงลิ้น วางแปรงตรงกลางลิ้น แล้วลากแปรงตามยาวลงมาทางปลายลิ้น 2-3 ครั้งจนทั่วลิ้น